เพิ่งเล่นวันแรก เอาไง ตายเลยไหมกู <laughs> quest อยู่ไหนวะเอาอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห quest นี้ยาก อ้าว เมื่อกี้เพิ่งผ่านกันเอง
ว่าไง
เมย่าเพิ่งผ่านเพิ่งเดินผ่านเองอะ
ที่ไหน
เจอที่ไหนครับ
เจอที่ไหนอ่ะ
ผมเจอที่ไหนอ่ะ ปาดแคนปะเนี่ย
ตัวแตก
เจอไหนครับ
เจอตรงไหนลูก
ปาดแคนปะเนี่ยปาดแคน
เจอตรงไหนเจอตรงไหน
ที่ไหน
เอาเจอที่ไหน
ปาดแคนเป้าปาดแคนเป้า
ห้องโถง
ฮัลโหล
มีใครอยู่หรือเปล่า
แคนาเดียนนะเปล่า
ผมคนดีอ่ะผม
โดนใบปะเนี่ย
พูดนะครับพูดนะครับ
ผมคนดีผมคนดี
โดนใบแน่นอน
เปล่า
โดนใบแน่เลยเงี้ย
ปาดแคนนะเปล่า
เราต้อง
เขาบอกว่าเจอที่ห้องโถง
แล้วแหละ
ปาดแคนาเดียนนะเปล่า ความสงสัยนะเราเนี่ย
มาเจอที่ห้องโถงครับ
คืออะไร
มันบัดนอ เขาเอาเนื้อมาส่ง
เป็นกุ้งมันเป็นกุ้ง แคนาเดียนเป็น
เอาเนื้อย่างมาส่งกูยัง
มาแล้วครับพวกมึงเข้า
พิมพ์เบอร์เพื่อนอย่าเปิดไมค์เลยพิมพ์เถอะ ถ้าจะเอาเสียงเนี้ยพิมพ์มาเถอะ
ตัวแตก แตกโดนหัว
quest นี้ทำยังไงอะ อ๋อ แถวไหนอ่ะ
อยู่ทางตัดยาง
โอ๊ย เมื่อกี้อยู่ด้วยกันเยอะมากเลย
เสียงแตกไหม
เจอที่ไหนครับ
เพื่อนเพื่อนพี่มาเถอะเพื่อน
ผมอยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียว
ผม
พี่มาเถอะพี่มาเถอะ
ผมพูฟผมพูฟสีชมพูอ่ะเขาเดินกับผมตอนไฟดับด้วย
แต่ว่า
พี่มาเถอะเพื่อน
แตก
ผมอยู่กับสีชมพูตลอดอ่ะ
ใช่ใช่ผมคนดีผมคนดี
ตดแตกตดเหม็นน่ะ
เอ้า หัวใครอ่ะหรือสกิป
ผมเลยคิดว่าผมอยู่
ใครอะเพื่อน
ไปเช็คก่อนไหมยังไม่รู้เลย
คนเดียว ผมอยู่คนเดียว
ใครอะเพื่อน
ไม่เจอใครเลยไม่เจอใครเลย
แน่มีคนโหวตแต่ด้วย
มาเจอกัน เราจะปาด เราจะยิง เราจะยิงคน ไม่ใช่คนนี้ เอาไง ยิงถูก โอ้ my god ยิงถูก <laughs> ยิงถูก ยิงถูก
ใช่
ไม่น่าเชื่อ นึกว่าจะตายเองแล้ว
อันนี้ผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อ นี่ผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อ
อยู่กับโตเกียวอ่ะ แล้วก็ใครคนไม่รู้จำสีไม่ได้ละ แต่คือ
สีแดงเขาเอง
อ๋อโอเค อยู่กับสีชมพูแล้วก็สีแดง
อันนี้คือโหวตใครนะ
นี่ผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อ นี่ผมเชื่อ
ไม่รู้จะโหวตใครต่อคือ คนนี้แหละ
นะ
แคนาเดียน
อ๋อ
ใช่ใช่ในอำเภอ เป็นในอำเภอ
เฮ้ยระวังโดนยิงนะเพื่อน
<laughs> ยิงไปเถอะ จะนอนแล้ว
ปั้ง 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 ไอ้ปังว้าวโอ้โหเป็ดป๊อตอีกแล้ว เป็นเป็ดนะจะยิงปั้ง
แล้วไป ไปโหวตสีแดง
เลย
หรือว่าแต่ไม่ใช่ก็ได้ อีห่า เล่นได้เป็นซะแล้วเรา โอ้ย ใครจะไปคิดอ่ะ ใครน่าสงสัยวะเมื่อกี้ มันจะมีสองคนที่โหวต สีแดงสีม่วงไม่ใช่ สีเขียวไม่ใช่ สีส้มไม่ใช่ เหลือสีอะไรบ้างวะเนี่ย เอางี้ใครตามปาด ใครตามปาดจ้า ใครตาม ใครตามกูปาด เอาสิ Quest เสร็จแล้วใครยังไม่เสร็จรีบด่วน เฮ้ยใครมา ตอนนี้ระแวงกันหมดแล้ว หรือเขาไม่มีเป็ด sniper หรอกมั้ง มีก็ยิงเด เฮ้ย
ศพอยู่ตรงคลังอ่ะ
ต่อ ไปดีเหรอทุกคน
ไม่รู้เลย อ๋อ quest หาเหรียญเหรอ
ผมมาอยู่กับโตเกียวกับซีโร่เมื่อกี้ จะโหวตใคร
ใครดี
จบแล้ว
ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วตดแตก
ทำไมวะ
ยิงเลย เธอมีพิรุธ
ไอ้บทมันเยอะไปไง